พี่น้องเอ๋ยย้อนว่ามักตัวเลขเฮาจั่งได้มาพ้อกัน เจ็บบ่จำย้อนว่ามักหลาย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขผู้เก่าผู้เดิมรายงานโตเช้านี้ค่ะพี่น้องคะ เป็นจั่งใดแน่น้อเมื่อคืนนี้ทางบ้านฝนตกบ่น้อค่ะพี่น้องฝนตกฝนหลงฤดูเนาะค่ะพี่น้องคะเมื่อคืนกะตกแถวสุขุมวิทกะตกแฮงเนาะค่ะพี่น้อง กะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเนาะค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงอย่าลืมดูแลสุขภาพเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนเนาะค่ะพี่น้องคะ กะเข้าไปเบิ่งแนวทางข้อมูลในคลิปนี้กันเลยเนาะค่ะพี่น้อง เฮามาประเดิมแนวทางแรกแนวทางของแอดชัยกูลชุดปลดหนี้ล่างเนาะค่ะพี่น้อง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง และ แปดสาม ค่ะ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกห้าค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดชัยกูลเนาะค่ะพี่น้องทุกอาจารย์ทุกสำนักเป็นเพียงแค่ข้อมูลและแนวทางที่นำมาฝากมาตอนมักกะตามบ่มักกะปล่อยผ่านเนาะค่ะพี่น้องมาต่อกันยาวๆที่ไอ้ไข่ให้โชคเนาะค่ะเลขท้ายสองตัว ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าเนาะค่ะสองตัวล่างเด้อพี่น้องแนวทางไอ้ไข่ให้โชคค่ะ ว่ากันต่อกันที่แนวทางพี่ใหญ่ค่ะ เด่นหลักหน่วยฟันที่เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดค่ะงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสองหกห้าค่ะพี่น้อง ไปต่อกันยาวๆกันที่อาจารย์สิงห์ค่ะพี่น้องคะหวยออกวันพฤหัสเนาะค่ะเด่นสามและสองบนและล่างค่ะ เจ็ดสองสาม เจ็ดห้าสาม เจ็ดหกสาม สองตัวบนและล่างสองสาม ห้าสาม หกสาม สี่สอง ห้าสอง หกสองและแปดสองค่ะสำหรับแนวทางสูตรอาจารย์สิงห์เนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางตามสูตรค่ะพี่น้องมักกะจัดตามเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะเฮามาต่อกันที่เจกุ้งพารวยเนาะค่ะตารางรวยสอง ศูนย์ เก้า เจ็ดและห้าค่ะชุดสามตัวสอง เก้า ห้าเน้นเน้นชุดรองค่ะเจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า สองตัวเก้า ห้า สอง ห้าและห้า เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเจกุ้งพารวยหนึ่งท่านว่าเนาะค่ะแนวทางของเพิ่นไปเข้าที่ใบสื่อของเพิ่นเด้อพี่น้องหกสี่เนาะค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมาค่ะพี่น้องคะ เฮามาตามต่อแนวทางนี้ค่ะ แนวทางบนกันล่างเนาะค่ะ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง สี่สอง ห้าสอง หกสอง เนาะค่ะ ตัวเน้นคือ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เนาะค่ะพี่น้องคะ งวดนี้สัญจรเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสู้บ่ไหวก็เอาแค่หอมปากหอมคอเนาะค่ะพี่น้อง มาต่อกันที่เขยบุรีรัมย์เนาะค่ะพี่น้องคะ เด่นที่เก้าและสามเนาะค่ะ ศูนย์เก้า สี่เก้า ห้าสาม เจ็ดสาม เนาะค่ะพี่น้อง ชุดสามโตเพิ่น ห้าศูนย์เก้า ห้าสี่เก้า เนาะค่ะพี่น้อง อาจารย์พิชัยเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางบนกันล่างเด้อ ฟันเม็ดเดียวที่ เจ็ดสาม เน้นๆเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ เฮามาต่อกันที่แอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะพี่น้องคะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นให้เด่นเก้ากับเข้าที่ตัวเด่นและกะ สองตัวตรงเนาะค่ะพี่น้อง เกือบสามตัวแตกค่ะพี่น้องคะ งวดนี้ปล่อยมาแล้วค่ะพี่น้องคะ งวดนี้ก็ยังให้เด่นที่เก้าอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ตารางเพิ่นค่ะ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เนาะค่ะพี่น้อง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด และ แปด เก้า สามโตค่ะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า เนาะค่ะพี่น้องคะ แนวทางของแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะพี่น้อง มาต่อกันที่แอดทะเลใจเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมารูดแปดกับเก้ากับเข้าตัวรูดสองตัวเลยเนาะค่ะพี่น้อง สองตัวเพิ่นก็เข้าเก้าแปดค่ะพี่น้อง แนวทางงวดใหม่ปล่อยมาแล้วค่ะพี่น้องคะ บนล่างไปกลับเนาะค่ะพี่น้อง เน้นๆที่เก้าห้าตัวกันค่ะ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้าห้า ศูนย์เก้าห้า หกเก้าห้า สี่เก้าห้า วิ่งรูดที่เก้าและห้าค่ะ ห้าสี่ ห้าหก เน้นที่ล่างเนาะค่ะพี่น้องคะ กะขอขอบคุณแนวทางเพิ่นนำค่ะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักบ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกอีหยังเนาะค่ะพี่น้องคะ ขึ้นอยู่ที่ดวงเฮาเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ เฮามาตามต่อกันที่แม่ทำเนียนลอตเตอรี่สิบเลขขายดีเนาะค่ะพี่น้อง กะเข้าที่แปดเก้าตรงๆค่ะ งวดนี้ปล่อยมาแล้วค่ะพี่น้องคะ อันดับหนึ่ง เก้าห้าเนาะค่ะ เป็นเลขดังวันคล้ายวันพระราชสมภพรัชกาลที่เก้าเนาะค่ะพี่น้องคะ อันดับสอง หกห้าเนาะค่ะ เป็นเดือนสุดท้ายปีหกห้าค่ะ เป็นเลขพศ อันดับที่สาม สองเก้าเนาะค่ะพี่น้อง อันดับที่สี่ แปดห้า อันดับที่ห้า สองสอง อันดับที่หก เจ็ดสอง อันดับที่เจ็ด แปดห้า อันดับที่แปด หนึ่งแปด อันดับที่เก้า ศูนย์ห้า อันดับที่สิบ ศูนย์เก้า เนาะค่ะพี่น้อง เป็นสิบอันดับขายดีในงวดนี้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นเลข สำคัญเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเลขเด็ดเลขดังเนาะค่ะพี่น้องคะ เอามาต่อกันที่แอดต้นไม้เนาะค่ะพี่น้องคะสองห้าสามห้าสองสามห้าห้า สามตัวค่ะสี่ห้าสองศูนย์สามห้าค่ะพี่น้องแคปไว้เด้อพี่น้องขั้นมักขั้นตรงใจพ่อแม่พี่น้องค่ะเฮามาปิดท้ายคลิปนี้กับแนวทางของแอดประเสริฐเนาะค่ะพี่น้องหลังจากที่ทำผลงานยอดเยี่ยมยาวมาเนาะค่ะพี่น้องกะมาหลุดไปเนาะค่ะพี่น้องกะรอเบิ่งว่างวดนี้เพิ่นสิแก้มือได้บ่เนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของแอดประเสริฐค่ะ เลขออกวันพฤหัสเด้อพี่น้องเก้าเจ็ดแปดสามเจ็ดห้าสี่หนึ่งสองศูนย์ศูนย์เก้าเนาะค่ะกะสิมีสุดเน้นของเพิ่นอีกใบหนึ่งเนาะค่ะใกล้ๆมือสิออกเนาะค่ะพี่น้องหวยออกวันพระอีกแล้วเด้อพี่น้องวันพฤหัสตรงกับวันพระอีกเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ตรงกับสัญจรนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องที่แบ่งปันมาให้แอดลัดดาเนาะค่ะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะพี่น้องคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาเนาะค่ะแล้วพบกับแอดใหม่สวัสดีค่ะ